โอ้ยช่วงนี้ทำไมคนเล่น ROV แบนแต่ลิงวะเนี่ย ทำไมไม่ไปแบนยุ้ยแบนฟอเรนแบนไฮยาเตะแบนลิงกันทำไมเนี่ยมันน่ากลัวตรงไหนวะ
โอ้ยพี่ ถ้าพี่ไม่รู้ว่าเขาแบนลิงทำไมอะพี่อยู่เงียบๆดีกว่า มันมีเหตุผลพี่
เหตุผลเหรอ <laughs> ไร้สาระพี่เล่นมาตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้ว เดี๋ยวถ้าลิงมันโผล่มานะพี่จะตบให้ร้องเจี๊ยกเลย
เพื่อนนายไม่เข้าใจ ทุกคนก็พูดงี้แหละ ตอนที่เขายังไม่เลือกลิงมา แต่พอมันเลือกมา ทุกคนก็ตายกันหมดเลย
ข้าจะตบเจ้าให้ร้องเลย วิ่งกลับบ้านไปหาอารัมสิไปรีบไปฟ้องเลย เจ้าทำได้แค่นั้นจะเทียบข้าอย่าเลยน้องเอ่ยกระบองทองคำในมือข้าสั่นเท่าเดี๋ยวเอาไปฟาดหัวดังบ้องเลยฮ่าแน่จริงก็ปล่อยให้ข้าหลุดแบนบ่อยๆสิข้าละชอบจริงๆเลยข้าจะได้สอนวิถีราชาวานอนให้พวกเจ้าดู แน่จริงก็ปล่อยข้าหลุดมาเลยเซ่